เขาใหม่กว่าเราได้ซ้ำนะคะความรู้เราอาจจะเป็นศูนย์ในวันใดวันดีก็ไม่รู้เหมือนกันก็เป็นศูนย์คูณอะไรก็รายได้เราก็เป็นศูนย์ค่ะเพราะฉะนั้น active income เนี่ยความเขาเรียกว่าน่าสงสารของ อาชีพที่อยู่ในอาชีพตรงนี้ก็คือว่าเราทำไปเหมือนกับหนูปั่นจั่นเลยค่ะวิ่ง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 เมื่อไหร่ก็ตามที่เราหยุดวิ่งหรือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่มีเวลารายได้เราหายวืบไปทันทีค่ะเพราะว่ามันคือ active income active ก็คือยังต้องถีบตัวเองอยู่คือเราเป็นสาเหตุของรายได้ 100% ขาดเราไปทุกอย่างจบเลยแต่วันนี้ธุรกิจเครือข่ายค่ะที่นิวบอกเราฟังคอนเซ็ปต์ไปแล้วสิ่งที่มันสำคัญที่สุดก็คือว่ามันเป็นรายได้แบบ passive income ด้วยค่ะธุรกิจเครือข่ายนะคะก็คือสมการเหมือนกันเลยค่ะคือเอาแรงไปคูณด้วยเวลาคูณความรู้เหมือนกันเป๊ะเลยเหมือน active เลยนะคะแต่วันนี้เราไม่ได้ไปแลกรายได้โดยตรงค่ะเราเอาไปสร้าง asset ก่อนหรือว่าทรัพย์สินบางสิ่งบางอย่างขึ้นมาก่อนแล้วให้ทรัพย์สินเนี่ยมันสร้างรายได้แทนเรานะคะสมมุติว่า เราเข้ามาทำ successmore นะคะเราก็ใช้แรงใช้เวลาใช้ความรู้เหมือนกันแหละเพราะว่าทุกอย่างเป็นเรื่องที่สำคัญต้องคงใช้อยู่แล้วนะคะแต่วันนี้เรามาทำเครือข่ายเรามาทำธุรกิจ successmore สิ่งที่เราสร้างก็คือเราสร้างทรัพย์สินค่ะทรัพย์สินในธุรกิจเครือข่ายไม่เหมือนกับทรัพย์สินในธุรกิจอื่นๆนะคะทรัพย์สินในธุรกิจอื่นๆเนี่ยถ้าเราเป็นเจ้าของอสังหาทรัพย์สินแล้วก็คือตึกคือที่ดินคือบ้านคืออะไรก็ว่าไปแต่เมื่อไหร่ก็ตามสมมตินะคะแผ่นดินไหวน้ำท่วมเราไม่สามารถเคลื่อนย้ายตรงนั้นได้ค่ะเราอาจจะทรัพย์สินเราอาจจะเป็นศูนย์ก็ได้นะคะแล้วก็ที่สำคัญมีค่าเสื่อมอีกต่างหากเราทำหอพักนะคะได้อสังหาเนี่ยเป็น passive income เนี่ยเราทำหอพักแต่ถ้าเกิดไม่มีคนเช่ารายได้ก็หายเหมือนกันค่าเสื่อมคือเราก็ต้องมานั่งซ่อมแซมบำรุงทุกอย่างเป็นการต้องมีการบำรุงดูแลหมดแต่วันนี้ธุรกิจเครือข่ายทรัพย์สินที่เราสร้างขึ้นมาคือทรัพย์สินทรัพยากรมนุษย์ทรัพย์สินเครือข่ายผู้บริโภคเครือข่ายผู้บริโภคของเราเขาเรียกว่าสามารถเคลื่อนย้ายได้ด้วยน้ำท่วมกรุงเทพเราก็ย้ายไปอยู่ระยองไปทำธุรกิจที่ระยองไปสร้างธุรกิจกันที่ระยองก็ได้นะคะแบบนี้แสดงว่าทรัพย์สินที่เราสร้างมาเราอาจจะทำธุรกิจ Successmore ไป2ปี3ปีสิ่งที่เราได้แน่นอนก็คือเมื่อวันหนึ่งที่เราอยากจะพักค่ะเรารู้สึกว่าเราทำมาสักระยะหนึ่งแล้วเราอยากให้เวลากับครอบครัวมากขึ้นอยากไปท่องเที่ยวทั่วโลกตามหาความฝันที่เราเคยมีอยู่เราสามารถไปได้ค่ะแล้วทรัพย์สินตรงนี้จะสร้างรายได้แทนเราโดยที่เขาเรียกว่าเราหยุดทำแต่รายได้ไม่หยุดค่ะรายได้ยังคงไหลมาตลอดเวลาเพราะอะไรเพราะทุกคนที่เราชวนเขาเข้ามาเขาเป็นเครือข่ายผู้บริโภคทุกคนยังคงต้องแปรงฟันทุกคนยังคงต้องดูแลสุขภาพทุกคนยังคงต้องซักผ้าล้างจานค่ะรายได้ก็สามารถเข้ามาในรายได้ของเราได้ตลอดเวลาเป็นทรัพย์สินให้กับเราโดยที่เพื่อนเราก็ได้ด้วยและเราก็ได้ด้วยเพราะเราเป็นถือว่าเราเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เจ้าของเครือข่ายอันนี้นะคะฉะนั้นเนี่ยวันนี้สิ่งที่นิวอยากชวนทุกท่านที่ได้ดู DVD แผ่นนี้อยู่มาร่วมกันเริ่มทำ Successmore เนี่ยไม่ได้หมายความว่ามาเริ่มทำสร้างกระเป๋าที่2อย่างเดียวรายได้จากกระเป๋าที่2อย่างเดียวแต่สิ่งที่นิวอยากชวนพี่ๆเพื่อนๆมาทำกันด้วยก็คือเราสร้างรายได้กระเป๋าที่2และมันจะทำให้เราได้รายได้แบบ passive income ในอนาคตข้างหน้าด้วยเมื่อเราทำธุรกิจ Successmore นะคะ อันนี้ก็เป็นนี่นะคะจะเรียกว่าเงินเราไหลออกมาถ้าเงินเราไหลออกมาเหมือนเราเปิดก๊อกน้ำเปลี่ยนจากน้ำเป็นเงินเนี่ยไหลออกมาตลอดไม่มีวันหมดแบบนี้เนี่ยนิวเชื่อว่าใครๆก็อยากได้แบบนี้นะคะแต่เราอาจจะอยู่ในเครื่องมือที่เราไม่รู้เราอาจจะไม่รู้มาก่อนก็ได้ว่าอาชีพทุกวันนี้มันมีแบบ active passive นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นิวอยากจะเอารูปนี้มาให้ดูกัน เรียกว่าบางท่านอาจจะบอกว่าโหอย่างนี้ passive มันมีแค่อย่างเดียวเองเหรออย่างนี้น้องนิวอวยธุรกิจเครือข่ายเองหรือเปล่าจริงๆเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะว่า passive income เนี่ยมันมีหลากหลายรูปแบบด้วยกันนะคะมันมีตั้งแต่อสังหาอย่างที่นิวบอกค่ะอสังหาริมทรัพย์แน่นอนถ้าเรามีเงินทุนเยอะๆหรือว่าเราเป็นลูกคนเก่าคนแก่มีสตังค์เป็นผู้ดีเก่ามีที่ดินเยอะแยะไปหมดนะคะแต่ก็ต้องอยู่ในพื้นที่ที่ทำมาหากินที่สามารถเป็นพื้นที่เขตเศรษฐกิจด้วยนะคะอย่างอสังหาริมทรัพย์อย่างเงี้ยเราสร้างหอพักเราสร้างตึกมาสร้างอพาร์ตเมนต์มามีคนมาเช่าเราก็เก็บรายได้ต่อเดือนไปเก็บไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะคะแต่อย่างที่บอกค่ะมันมีค่าเสื่อมเหมือนกันจุดที่สำคัญที่จะทำให้เรามีอสังหาได้เราก็ต้องมีเงินทุนอยู่ดีนะคะเพราะถ้าเรามีที่แต่เราไม่มีเงินทุนไปสร้างก็เปล่าประโยชน์เหมือนกันนะคะ passive อย่างที่2ก็มีเหมือนกันค่ะทรัพย์สินทางปัญญาวันนี้ถ้าเรารู้สึกว่าเราเป็นคนแต่งเพลงที่เก่งมากเหมือนบอยโกสิยพงษ์นะคะหรือว่าเราเป็นแม่บ้านที่เขียนหนังสือขึ้นมาแล้วสามารถแต่งออกมาได้เป็นแฮร์รี่พอตเตอร์เหมือน J.K. Rowling นะคะก็ได้ค่ะเราสามารถเป็นลิขสิทธิ์ทรัพย์สินทางปัญญาของเราประดิษฐ์คิดค้นหลอดไฟขึ้นมาอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะคะถ้าเราคิดว่าเราเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์เรามีหัวศิลปินทางด้านนี้เราก็สามารถจดลิขสิทธิ์ได้ทรัพย์สินทางปัญญาของเราเหมือนกันก็ได้ค่ะเหมือนอย่างเอลวิสนะคะที่เสียชีวิตไปตั้งนานแล้วแต่ว่าเป็นผีที่รวยที่สุดเลยเพราะว่ามีเขาเรียกว่าเป็นทรัพย์สินทางปัญญาจดลิขสิทธิ์เพลงของเขาหรือไมเคิลแจ็คสันปัจจุบันก็เป็นผีที่รวยที่สุดในโลกแล้วนะคะเพราะว่าเพลงของเขาเสียชีวิตไปเพลงขายดีกว่าเดิมอีกนะคะก็เป็นลิขสิทธิ์ที่รุ่นลูกก็ได้ไปแต่ มันไม่ได้เป็นแบบนั้นเราไม่ได้เก่งแบบนั้นเราไม่ได้มีเขาเรียกว่าพรสวรรค์ในด้านนี้นะคะเพราะฉะนั้นและอะไรอีกล่ะนิวก็มี passive อย่างที่3มาให้เลือกเหมือนกันก็คือดอกเบี้ยและเงินปันผลค่ะอันนี้น่าสนใจมากๆแต่ดอกเบี้ยในบ้านเราก็ค่อนข้างที่จะน้อยมากๆนะคะ เราอาจจะเอาเงินไปลงทุนในหุ้นก็ได้แต่ว่าในหุ้นเนี่ยถ้าเสี่ยงสูงก็ปันผลสูงแต่เราก็ต้องยอมรับความเสี่ยงนั้นได้บางครั้งวันนี้ลงไป100,000พรุ่งนี้หุ้นตกหายเป็นศูนย์ล้างพอร์ตเกลี้ยงเลยก็มีนะคะหรือดอกเบี้ยจากธนาคารปัญหามันไม่ได้อยู่ดอกเบี้ยหรอกค่ะปัญหามันอยู่ตรงที่เงินฝากเราจะเอาเงินฝากขนาดไหนไปฝากคะต้องฝากเงินเป็นร้อยล้านนะเราถึงจะได้ passive เดือนละหลักแสนแบบที่เราไม่ต้องทำอะไรอีกแล้วมันไม่ได้อยู่ที่ดอกเบี้ย100,000ค่ะปัญหามันอยู่ตรงที่เงินต้นที่เราไปฝากเราไม่ได้สามารถมีเงินถุงเงินถังไปฝากเงินได้ขนาดนั้นนะคะเราเลยเห็นคนรวยๆในบ้านเราเนี่ยเศรษฐีมหาเศรษฐีบ้านเราแค่เอาเงินไปฝากธนาคารกินดอกเบี้ยต่อเดือนก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะก็รวยแล้วเพราะว่าเงินต้นเขาเยอะไงคะฉะนั้นวันนี้ปัญหาคือเราต้องหาเงินต้นก่อนนะคะค่ะแต่ไม่เป็นไรค่ะจบ passive 3อันไปแล้วรู้สึกว่าอาจจะยากไม่เป็นไรค่ะเรามาดูอันที่4กันนะคะก็คือ เครือข่ายนั่นเอง ถ้าเรารู้สึกว่าเราเป็นมาร์คซักเคอร์เบิร์กนะคะ เราสร้างเลยค่ะ Facebook แข่งกับเขาเลย เราจะสร้างชื่ออะไรเฟซอะไรของเราแข่งกับเขาได้เลย แต่มันไม่ได้ง่ายแบบนั้น เพราะว่าเราไม่ได้มีความรู้ เราไม่ได้มีจริง ๆ ต้องใช้พรสวรรค์ด้วยเหมือนกันนะคะนิวคิดว่า หรือเป็นเจ้าของเครือข่ายโทรศัพท์มือถือก็ได้นะคะ AIS dtac True ค่ะ เราอาจจะทำขึ้นมาเป็นชื่ออะไรดีล่ะ D2 เอารวมกันเลยระหว่าง dtac กับ True อะไรอย่างงี้นะคะ เป็นของเราเอง แต่ถามว่าวันนี้มันง่ายไหมคะ ไม่ง่าย ทุกอย่างต้องใช้เงินทุนเยอะแยะมาก ขนาดเขาเป็นเครือข่ายขนาดใหญ่ขนาดนี้แล้ว ยังต้องมานั่งประมูลเครือข่าย 4G ใช้เงินกันเป็นหลายหมื่นล้านเลย ปัญหาเราก็ไม่ได้มีเงินเป็นหมื่นล้านขนาดนั้นนะคะ ฉะนั้นเนี่ย passive 4 อย่างที่นิวบอกมาจริง ๆ แล้วมันมีค่ะ passive ในช่องทางอื่นๆ แต่มันไม่ได้เริ่มต้นง่ายกับคนธรรมดาธรรมดาที่อยากมีรายได้เพิ่ม อยากหารายได้เสริมเพิ่มขึ้นมา แล้วมันสามารถทำแล้วมันไม่เหนื่อยฟรีอะค่ะทำแล้วมันสามารถให้รายได้กับเราไปแบบเนี้ยในอนาคตอีก 5 ปี 10 ปีส่งเป็นมรดกตกทอดถึงรุ่นลูกรุ่นหลานเราได้นะคะ แต่มันมีอยู่ passive หนึ่งค่ะอย่างที่นิวบอก คือ Network Marketing ค่ะ หรือว่าธุรกิจเครือข่ายนั่นเองนะคะ ซึ่งมันเป็นธุรกิจที่เริ่มต้นง่ายนะคะ ใครก็ได้จะอยู่ในวัยนักศึกษาก็ได้ จะสังเกตว่าธุรกิจเครือข่าย Successmore เนี่ยสามารถสมัครได้ตั้งแต่อายุ 18 เลย เพราะอะไร เพราะว่าเราไม่ได้จำกัดในเรื่องของอายุในการที่จะเข้ามาเริ่มต้นทำธุรกิจ เราสามารถเริ่มต้นได้ง่าย ๆ ค่ะนะคะแล้วก็ที่สำคัญความเสี่ยงต่ำนะคะ ความเสี่ยงของเราแทบไม่มีอะไรเลยนะคะ ในธุรกิจ Successmore เสี่ยงอย่างเดียวค่ะ คือเสี่ยงกับการที่เราเนี่ยไม่ยอมออกไปลงมือทำแค่นั้นเองก็เลยทำให้เราไม่ได้ผลลัพธ์ เพราะว่างานหลังบ้านบริษัททำให้เราหมดแล้ว สต็อกสินค้าจัดส่งสินค้า การวิจัยและพัฒนาสินค้าเอามาใหม่การเปิดสาขาในประเทศไทยในต่างประเทศ ระบบพัฒนาเรียนรู้ SLA ทุกอย่างมีความพร้อมให้เราหมดเลย ความเสี่ยงเราไม่มีเลย เสี่ยงอย่างเดียวที่นิวบอกเสี่ยงกับตัวเราเองเนี่ยนะคะ ที่เราไม่ยอมออกไปทำนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือมีศักยภาพในการทำรายได้กับเราค่อนข้างสูงมากนะคะ อย่าง upline นิวเองนะคะพี่เบิร์ตนะคะอัพเบิร์ตของเราก็ไปทำธุรกิจอยู่ที่ประเทศพม่าเนี่ยปัจจุบันมีรายได้เดือนละ2ล้าน6แสนบาทต่อเดือน2ล้าน6ต่อเดือนนะคะ รายได้สุทธินะคะ ที่ไม่ต้องมีต้นทุนเรื่องการต้องมานั่งเปิดสาขาเปิด center อะไรไม่มีเลย คือรับ net net เลยนะคะ ถามว่าถ้าเกิดเราจะไปเทียบกับอาชีพอื่น ที่จะได้รายได้เดือนละ2ล้าน6นิวเชื่อว่าทุนตั้งต้นเนี่ยต้องหลาย 10 ล้านบาทแน่นอนนะคะ เผลอๆเนี่ยอาจจะต้องไปถึง 3-40 ล้านเลยกว่าจะได้ปันผลต่อเดือนเดือนละเกือบ 3 ล้านบาทไม่ใช่เรื่องง่ายนะเพราะฉะนั้นธุรกิจ Successmore ค่ะ ให้เราได้หมดและที่สำคัญค่ะ มันเป็น passive income ได้ด้วย คือมันเป็นทรัพย์สินเครือข่ายผู้บริโภคให้กับเราได้ด้วยนะคะอย่างถ้าเกิดว่าเราจะสังเกตว่าตอนสมัครจะมี <coughs> ใบสมัครจะมีเขียนเรื่องของชื่อผู้แนะนำนะคะ เราไปแนะนำใครก็ตาม เราเขียนชื่อผู้แนะนำของเราลงไปตรงนั้นนะคะ แน่นอนทุกคนจะถูกจดลิขสิทธิ์อยู่ในเครือข่ายของเราหมดเลย อยู่ในระบบคอมพิวเตอร์ที่ Successmore จะดูแลให้กับเราหมดเลยนะคะ เป็นทรัพย์สินเครือข่ายผู้บริโภคที่สามารถเริ่มต้นได้ง่าย แล้วก็ได้ในระยะยาวหยุดทำรายได้ยังคงมีอย่างต่อเนื่องนะคะ ทีนี้ค่ะ อย่างที่บอกพอเราฟังครบเสร็จสรรพเรียบร้อย แต่พอเราฟังว่าพอเป็นธุรกิจ Successmore เราเริ่มมีอาการหน้าตาแบบนี้เกิดขึ้น หน้าตาเกิดอาการกลัวเกิดขึ้นค่ะ ธุรกิจเครือข่ายดีนะ แต่พอจะเป็น Successmore ปุ๊บ เกิดการเหมือนหวีดเกิดขึ้นเลย คือเรารู้สึกว่าเรากลัวเรากังวล ขอให้บอกเลยนะคะ นิวอยากบอกว่าการกังวลหรือการกลัวของเราเนี่ยมันเกิดจากการที่เราเนี่ยยังไม่ได้รับข้อมูลอย่างชัดแจ้ง 100% นะคะชัดเจนครบหมดแจ่มแจ้งหมดนะคะวันนี้เนี่ยนิวอยากจะเล่าให้ฟังนะคะว่าทำไมบางครั้งเนี่ยชีวิตเราก็ดีอยู่แล้วรวยอยู่แล้วนะคะบางคนอาจจะชีวิตดีรวยอยู่แล้ว แล้วทำไมต้องทำ Successmore เพิ่มขึ้นมาด้วย หรือบางท่านเองเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ชีวิตอาจจะยังไม่ได้ดีพร้อมครบในทุกๆด้านนะคะยังคงทำงานประจำอยู่จริงๆวันนี้เข้ามาทำธุรกิจเครือข่าย Successmore เนี่ยนิวก็ไม่ได้บอกว่าจะต้องเลิกทำงานประจำจะต้องทิ้งกิจการที่คุณทำอยู่ไม่ใช่นะคะหรือจะต้องลาออกจากงานไม่ใช่ แต่คุณสามารถทำงานของคุณที่เป็น active ของคุณนั่นแหละค่ะทำไปค่ะเพื่อให้มันมีรายได้เลี้ยงชีวิตในต่อเดือนของเราไป แต่เราควรจะต้องจัดสรรเวลาของเราค่ะมาทำงานที่มันสร้างชีวิต สร้างเครือข่ายแบบ passive income ที่เมื่อวันหนึ่งคุณหมดแรง วันหนึ่งคุณไม่มีเวลาคุณป่วย คุณไม่สบายคุณอยากกลับไปดูแลครอบครัว หรือเมื่อวันหนึ่งความรู้ของคุณมันเป็นความรู้ที่เก่าไปแล้ว มันมีความรู้อะไรใหม่ๆขึ้นมาทดแทนความรู้ของคุณ แล้วคุณไม่ต้องเป็นคนตกงานนะคะคุณไม่ต้องเป็นคนที่ไร้ค่าในสังคม คือไม่สามารถทำอะไรได้อีกแล้วไม่มีรายได้ เป็นภาระของลูกหลานคุณจะไม่เป็นแบบนั้น เพราะคุณมาสร้าง passive income ใน Successmore ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ Successmore สิ่งที่นิวชอบที่สุดก็คือเขาสามารถให้ สิ่งเขาเรียกว่าให้ชีวิตที่ดี ให้คุณภาพชีวิตที่ดีกับเราได้ครบทั้ง 7 ด้านเลย บางคนเนี่ยรวยอยู่แล้ว แต่ชีวิตทั้ง 7 ด้านก็ได้ไม่ครบค่ะ เพราะว่าไม่มีเวลาพักผ่อน ไม่มีเวลาไปเที่ยว ไม่มีเวลาใช้เงินก็มีเหมือนกัน แต่บางคนค่ะ มีเวลาพักผ่อนนะ แต่ไม่มีเงินไปพักผ่อนก็มีเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณทำ Successmore ปัญหาทุกอย่างของคุณจะจบไป เพราะว่าด้านแรกคือเรื่องของ financial หรือว่าการเงิน Successmore จะให้คุณได้ดีมากเรื่องของการเงิน ให้คุณเป็นคนควบคุมการเงินของคุณเอง คุณอยากได้เงินเยอะๆ คุณก็ทำลงมือทำเยอะๆ ถ้าคุณทำน้อยคุณก็ได้น้อยทุกอย่างเป็นรายได้ที่แปรผันตรงกับการทำงานของเราจริง ๆ การใส่แรงของเราจริง ๆนะคะ แล้วก็อันที่ 2 ด้านที่ 2 คือ fit to body หรือว่าสุขภาพที่แข็งแรง คุณจะเป็นคนที่ทำงานทำธุรกิจใน Successmore แล้วทำแล้วธุรกิจดีสุขภาพคุณดีตามด้วยค่ะ แต่ว่าอาชีพอื่นๆที่คุณทำคุณหักโหมเพื่อให้คุณได้รายได้เยอะๆ แต่สิ่งที่คุณอาจจะต้องแลกมาก็คือเรื่องของสุขภาพนะเพราะฉะนั้นถ้าคุณมาทำ Successmore สิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่คุณจะได้แน่ๆ โดยเฉพาะพี่ๆผู้ใหญ่ที่รู้สึกว่าอายุเราเยอะขึ้น สุขภาพเราไม่ค่อยแข็งแรงแล้ว แต่เรายังคงต้องแบกร่างกายเราไปทำงานในทุกๆวันอยู่ ฉะนั้นถ้าเราเริ่มจัดเวลามาทำ Successmore อย่างจริงจัง เข้ามาเรียนรู้อย่างจริงจังแล้วลงมือทำด้านนี้เราจะได้ไปอย่างแน่นอนนะคะ ด้านที่ 3 ก็คือ Fun ค่ะ funny ความสุขนะคะ ความสุขอันเนี้ยเราได้แน่นอนนะคะเพราะว่าธุรกิจนี้เราเข้ามาสิ่งหนึ่งเลย ที่เราจะมีความสุขมากที่สุดก็คือว่าเวลาที่เราเห็นคนที่เราชวนมา เวลาที่เราเห็นครอบครัวที่เราไปแบ่งปันเรื่องของผลิตภัณฑ์เขาใช้แล้วเขามีสุขภาพที่ดีขึ้น ครอบครัวที่เราเคยไปแบ่งปันโอกาสทางธุรกิจนะคะเขากำลังแย่มากธุรกิจของเขาอาชีพของเขาแต่เราไปแบ่งปันธุรกิจ Successmore แล้วเขามีชีวิตที่ดีขึ้นเขามีความสุขมากขึ้นเราก็มีความสุขตามไปด้วย เพราะว่าสิ่งที่สำคัญคือเกิดจากการที่เราเป็นคนที่แบ่งปันนะคะ แล้วก็ famous ค่ะคือชื่อเสียง อันนี้เป็นเรื่องที่นิวชอบเลย เพราะว่าตอนที่นิวเล่นละครเนี่ยมันมีเรื่องของชื่อเสียงเกียรติยศด้วยไปไหนคนรู้จักนะคะ วันนี้ถ้านิวมาทำ Successmore แล้วไม่มีด้านนี้อาจจะทำให้นิวรู้สึกไม่สนุกก็ได้ แต่วันนี้ค่ะพอนิวมาทำ Successmore มันมีด้านชื่อเสียงค่ะ มันมีความสุขนะคะ เราสำเร็จประสบความสำเร็จขึ้นมาเรื่อยๆ เราก็จะได้รับเขาเรียกว่าบริษัทก็จะเชิดชูเราประดับเข็มเราบ้างนะคะ พาเราไปลงตามพวกหนังสือพิมพ์ตามสื่อนิตยสารต่างๆ ในฐานะที่เราเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จนะคะ ก็จะเป็นอีกด้านหนึ่งที่เติมเต็มชีวิตเราให้ครบมากขึ้นนะคะ ด้านของ freedom หรืออิสรภาพ อย่างที่นิวบอกบางคนเนี่ยมีเงินเยอะนะคะ แต่ไม่มีอิสรภาพในการใช้ชีวิตเลย วันนี้มีเงินอย่างเดียวไม่ได้บอกว่าเรามีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะ แต่ต้องมีอิสรภาพในการไปใช้เงินด้วย อย่างสมมุติว่าเราได้รายได้เยอะๆนะคะใน Successmore เราอยากจะบินไปเที่ยวจังหวัดนี้ เราอยากจะบินไปเที่ยวประเทศนี้ เราสามารถไปได้โดยไร้กังวลเลย เพราะว่าธุรกิจของเราไม่มีพันธะผูกพันใดๆกับเรา ธุรกิจของเราทุกคนเครือข่ายของเรา เขาสามารถซื้อกินซื้อใช้ของเขาได้เองค่ะ เขาสามารถเข้ามาเรียนรู้ในระบบ SLA ในบริษัท ในทุกสาขาได้เองค่ะ เขาสามารถดู DVD แล้วออกไปสร้างธุรกิจของเขาได้เองหมด ทุกคนดูแลตัวเองกันได้หมด เราในฐานะที่เป็นเจ้าของเครือข่ายสร้างมา 2-3 ปี เราอยากจะไปเที่ยว เราสามารถมีอิสรภาพในการไปเที่ยวได้ มีอิสรภาพเวลาได้ พาลูกอยากพาลูกพักผ่อนก็ได้เหมือนกันนะคะ ด้านที่ 6 นะคะก็คือ friend หรือว่าสังคม สังคมเนี่ยนิวต้องบอกเลยว่าถ้าเป็น ทำงานประจำหรือสังคมในเรื่องของการทำธุรกิจส่วนตัว สมมุติว่าเราขายของดีแล้วเราไปถามเขาไม่มีใครแบ่งปันเราหรอกค่ะ ว่าเขาทำยังไงเขาถึงขายของดีไม่มีใครมาช่วยเราอยู่แล้วนะคะในอาชีพอื่นๆหรือแม้กระทั่งในที่ทำงานประจำหรือรับราชการ ข้างหน้าอาจจะคุยกันสนุกสนานแต่ข้างหลังก็อาจจะพร้อมเลื่อยขาเก้าอี้กันได้ทุกเมื่อ เพราะว่าในการทำงานประจำหรือรับราชการเนี่ยตำแหน่งที่ดีๆมันก็มีแค่1อัตราเท่านั้นต่อ1คน แต่คนที่อยากจะเป็นมีเป็น10เป็นร้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยเกิดการแข่งขันกันอยู่แล้ว แต่ใน Successmore ค่ะตำแหน่ง Diamond นะคะหรือ Blue Diamond นะคะหรือ Ruby Sapphire Emerald ต่างๆ เป็นเพียงตำแหน่งที่ไม่จำกัดค่ะว่าคุณจะขึ้นมาเป็นตำแหน่งนี้อีก 10 คน 20 คน 100 คน 1,000 คนได้หมดเลยนะคะ